คอลัมน์คนปลายซอย เรื่องของหนูกินเสือ ช่วงนี้รัฐบาลก็ใหม่ นายกก็ใหม่ แม่ทัพนายกองก็ใหม่ ที่ไม่ใหม่มีอย่างเดียว คือปัญหาเก่าๆที่ฉุดรั้งประเทศไทยให้เดินหน้าไม่ได้ ทั้งเรื่องคอร์รัปชัน เรื่องเศรษฐกิจปากท้องชาวบ้าน เรื่องการศึกษา เรื่องเลือกตั้ง คือช่องทางให้โจรเข้าปล้นบ้านเมือง และเรื่องชายแดนที่ไทยสุขุมคัมภีรภาพในการจัดการมากไป ท่องแต่คำว่าจะรักษาอธิปไตย ไม่ยอมให้ใครมาเอาแผ่นดินไทยไปแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ซ้ำซากเป็นแผ่นเสียงตกร่อง จนชาวบ้านออกปากร้อง พี่รีพี่ไรอยู่ได้ น่าเบื่อ จะเอายังไงก็เอาให้มันจบจบกันไป จะรบก็รบ จะเลิกก็เลิก จะได้ออกทำไร่ทำนากันสักที วันๆภาวะแต่ระเบิดเขมรอยู่อย่างนี้มันเครียดโว้ย ผมฟังแล้วก็เข้าใจ เพราะในปัญหาเดียวกัน แต่โจทย์ที่ฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายกองทัพต้องแก้ มันเป็นโจทย์หนึ่ง แต่ในวิถีชาวบ้านมันเป็นโจทย์ชีวิตความเป็นอยู่ ซึ่งคนละแบบกับโจทย์รัฐบาลกองทัพ อันเป็นโจทย์อธิปไตยของชาติ รบแล้วต้องชนะสถานเดียว ปัญหาพิพาทชายแดนไทยเขมรนี้ เท่าที่ผมมอง ไทยเราเป็นฝ่ายตั้งรับ ในขณะที่เขมรเป็นฝ่ายรุก ในทุกเกม ฝ่ายตั้งรับมีแต่เสมอกับแพ้ ฝ่ายรุกมีแต่เสมอกับชนะ อย่างเขมรตอนนี้ ถือว่าได้เปรียบไทย เพราะเป็นฝ่ายรุกล้ำเข้ายึดครองแผ่นดินไทยไว้หลายจุด ทั้งอีสานใต้ ทั้งตะวันออกที่สระแก้ว และจันทบุรีตราด ทำมัวแต่เป็นสุภาพบุรุษโลก สมมุติขึ้นโต๊ะเจรจา เขมรจนแต้ม อย่างดีเขมรก็แค่คืนแผ่นดินไทยที่เขารุกล้ำ นั่นเท่ากับเขาเสมอตัว ส่วนไทย เจรจาแล้วเขมรดื้อแพ่ง ไม่คืนแผ่นดินให้ไทย นั่นเท่ากับไทยแพ้สถานเดียว อย่าว่าแต่ชนะเลย เสมอตัวก็ยังไม่มี เรื่องดินแดนของเรา ยังไงก็ต้องเอาคืนมาให้ได้ก่อน ผิดถูกอย่างไรก็ไปว่ากันทีหลังบนโต๊ะ จะเจรจาตกลงไม่ตกลง ยืดเยื้อเป็นร้อยปีก็ไม่เป็นปัญหา ในเมื่อดินแดนนั้นอยู่ในมือของเราแล้ว พระท่านว่าวันทโกปฏิวันทนัง ผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบ นั่นเป็นการปฏิบัติต่อกันของผู้เจริญแล้ว พูดง่ายๆว่าสำหรับคนศีลเสมอกัน แต่กับเขมรจอมเนรคุณ นึกหรือว่าคนพันนี้ทำดีแล้วมันจะดีตอบอะ โลกทุกวันนี้จะหวังให้ใครมาตัดสินผิดตัดสินถูกให้ไม่ได้แล้ว เมื่อถึงเวลาจำเป็นที่เราต้องตัดสินด้วยตัวของเราเอง มีอะไรเกิดขึ้นค่อยไปแจงเหตุผลกัน และในทุกการเจรจาฝ่ายที่มีแต้มต่ออยู่ในมือเท่านั้นจะเป็นฝ่ายยื่นเงื่อนไขให้อีกฝ่ายยอมตกลง สังคมโลกมันถึงยุคตัวใครตัวมัน สิทธิ์ของใครก็ต้องพิทักษ์สิทธิ์ของตัวเองไว้ อย่าหวังไปรอความยุติธรรมจากพระเจ้าองค์ไหนมาประทานให้ มันไม่มีหรอก โบราณว่าช้าเป็นการนานเป็นคุณ แต่กับเรื่องเขมร ช้าเสียการนานเสียแผ่นดิน รัฐบาลกองทัพอย่าไปแคร์เวอร์ให้มันมากนัก จำไม่ได้หรือ ไทยเคยเป็นเด็กดีของสหรัฐ แล้วได้อะไร คราวต้มยำกุ้งไปขอกู้เงินสภาคองเกรสและบิลคลินตันตอบว่าไงรู้ไหม ไทยอยู่ห่างไม่มีความจำเป็นต้องไปช่วยเหลือ ไม่ยอมให้กู้แม้แต่บาทเดียว แต่กับเม็กซิโกคนใกล้บ้านเขา ทุ่มให้เต็มพิกัด นี่ผมก็บ่นไปตามเรื่อง คงไม่สบอารมณ์กองทัพนักหรอก เมื่อก่อนกองทัพอ้างต้องรอรัฐบาลสั่ง แต่ตอนนี้ได้ยินนายกอนุทินพูดเป็นร้อยครั้งแล้วมั้ง ผมมอบอำนาจให้กองทัพตัดสินใจได้เลย กองทัพจะตัดสินใจยังไง จะให้ทหารนอนเอาไข่แช่น้ำอยู่ในบังเกอร์รอให้เขมรบุกมาฆ่าซะก่อนแล้วค่อยตอบโต้งั้นหรือ คุยเรื่องสนุกบ้างดีกว่า เมื่อวานมีแฟนท่านหนึ่งคอมเมนต์มาดังนี้ ชูศรีแก้วประเสริฐ สงสารนายกหนูค่ะ เสือสิงกระทิงแรดหมาบ้าคอยจ้องกัดจ้องขย่ำแต่หนูอย่างไรก็ชนะราชสีห์ใช่ไหมคะอาจารย์ ขอร้องละครับ อย่าเรียกผมว่าอาจารย์เลย เดี๋ยวขี้กากขึ้นตูด ไม่ต้องไปสงสารท่านหรอกเพราะท่านเป็นนายกหนูไม่ใช่นายกหมู ดูวันแถลงนโยบายรัฐบาลในรัฐสภาสองวันก่อนเห็นไหม ขนาดถูกฝ่ายค้านฝ่ายแค้นรุมกินโต๊ะ นายกหนูบอกหนูนี่แหละจะจับเสือกิน จิราพรสินธุไพรพรรคเพื่อไทยอดีตรัฐมนตรีหางเครื่องนายกแพทองธาร อภิปรายใส่สีนายกอนุทิน ประมาณว่าการถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลช่วงนายกอุ๊งอิ๊งถูกให้พ้นจากตำแหน่ง สอดคล้องกับที่ฮุนเซนประกาศว่าไทยจะเปลี่ยนนายกในอีกสามเดือน สงสัยนายกอนุทินจะมีอะไรเป็นฉากหลังกับเขมรทำนองนั้น เรื่องนี้นายไม่ได้ว่า แต่เมื่อขี้ข้าพลอย ก็เลยถูกนายกอนุทินแฉเบื้องหลัง เสียทั้งคนในพรรคและคนในคุก ก็ลองอ่านที่นายกอนุทินร่ายสดพอเป็นน้ำจิ้มดูนะ ผมขอขอบคุณนางสาวจิราพร อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่เราเคยอยู่ในรัฐบาลเดียวกันมาก่อน และขอชี้แจงทีละข้อ เพราะผมคิดว่าท่านพยายามที่จะใช้วาทกรรม ซึ่งจริงๆแล้วผมเคยชื่นชมนางสาวจิราพรมาโดยตลอด ว่าเวลาท่านชี้แจงต่อรัฐสภาหรืออภิปรายเวลาพูดความจริง ท่านดูจะน่าเชื่อถือมาก แต่เวลาพูดความเท็จ เห็นได้อย่างชัดเจนว่าท่านขาดความมั่นใจ ท่านเริ่มมาด้วยคำว่าพยายามจะทำให้เห็นว่าตัวผมกับผู้นำกัมพูชาน่าจะรู้อะไรกัน เพราะผู้นำกัมพูชาเคยกล่าวไว้ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลในสามเดือน จริงๆผมไม่รู้จักผู้นำกัมพูชาในทางส่วนตัวเลย ผมเพิ่งเคยพบกับท่านสมเด็จเตโชฮุนเซนครั้งแรกอย่างเป็นทางการ ก็เพราะผมไปติดตามนายกแพทองธารชินวัตรไปเยือนกัมพูชาเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เอง ผมก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นรัฐมนตรีองค์ประกอบของคณะท่านนายก ไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆที่เป็นส่วนตัว ส่วนที่นางสาวจิรพรระบุว่าคงมีการตกลงอะไรกันมาก่อนเบื้องหลังหรือไม่ ผมขอยืนยันว่า ไม่มี เต็มที่ที่ผมมีในกัมพูชาคือเพื่อนที่นั่น ไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจอะไรในรัฐบาลนั้น ไม่มีลุง ไม่มี uncle มีแต่ friend มีแต่เพื่อน และไม่เคยพูดถึงเรื่องของการบริหารแผ่นดิน หรือข้อเสนอแนะอะไรที่เป็นการใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว ผมรู้สึกตกใจเล็กน้อย ว่าเมื่อผมกลับมาแล้วจากการติดตามนางสาวแพทองธาร เพื่อนๆของผมที่รู้จักโทรมาบอกผมว่า รู้หรือไม่ที่เขาไม่ให้ผมเข้าที่ประชุมหลายที่นั้น เพราะเขานางสาวแพทองธาร ไปแจ้งผู้นำเขาว่า ไม่ต้องไปคุยอะไรกับผมมาก เพราะเขาจะปลดผมออกจากมทหนึ่งแล้ว นี่คือข้อมูลที่ผมรับทราบมา เพราะผมมองว่าข้อมูลที่ผมจะเชื่อมากที่สุด ต้องเป็นข้อมูลที่ผมต้องได้รับแจ้งจากนายกเท่านั้น แต่ในที่สุด วันหนึ่ง ผมก็ได้รับการแจ้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน หกแปด ว่าพรรคเพื่อไทยต้องการกระทรวงมหาดไทยคืน และขอให้ผมย้ายไปกระทรวงสาธารณสุข ผมก็กราบเรียนกลับไปว่า ถ้าเป็นแบบนี้มันก็เปรียบเสมือนเป็นข้อเสนอที่ท่านต้องการให้ผมปฏิเสธ และขอให้พูดตรงๆว่าให้ผมออกจากรัฐบาลเลยดีกว่า แต่นางสาวแพทองธารท่านรักษามารยาท ท่านบอกว่าไม่ใช่ แต่ไม่ให้อยู่กระทรวงมหาดไทย ต้องไปอยู่กระทรวงสาธารณสุข ผมก็ถามกลับไป แล้วทำไมถึงต้องให้ผมกลับไปอยู่กระทรวงสาธารณสุข เพราะผมเป็นรัฐมนตรีคนเดียวในรัฐบาลของนางสาวแพทองธารที่ยืนอยู่ข้างนายกรัฐมนตรีในทุกขณะ ไม่ว่าจะเป็นวันดีหรือวันร้ายของท่าน ปกป้องให้ข้อเท็จจริง เมื่อนายกถูกกล่าวหา ซึ่งท่านนายกก็ทราบดี แต่ท่านตอบว่าใกล้เลือกตั้งแล้วเพื่อไทยต้องได้มหาดไทย ผมจึงถามต่อไปว่า อะไรที่ทำให้ท่านเชื่อว่าการได้กำกับกระทรวงมหาดไทยแล้วท่านจะชนะการเลือกตั้ง เพราะพ่อผมเคยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว เป็นถึงสองปีกว่า แต่พอเลือกตั้งก็แพ้พรรคเพื่อไทยราบคาบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำไมท่านถึงคิดเช่นนี้ ปรากฏว่าไม่มีคำตอบ เพราะคำตอบก็คือ ก็จะเอากระทรวงมหาดไทยคืน แต่ผมเชื่อว่านางสาวแพทองธารท่านไม่ได้พูดจากความต้องการในใจของท่านเอง ต้องมีคนบอกให้ท่านพูด เพราะในที่สุดเลขานายกก็มายืนยันกับผมว่า ไพ่ใบสุดท้าย และผมหวังว่าคนที่พูดคำนี้กับผมจะจำได้ว่าพูดกับผมที่ไหน ว่าไพ่ใบสุดท้ายคุณไปอยู่กระทรวงสาธารณสุข ถึงตอนนี้นางสาวจิรพรประท้วงว่านายกกำลังเล่นซีนดราม่ากับบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในสภาแห่งนี้ นายกอนุทินโต้กลับทันทีว่า ผมไม่ได้เล่นซีนดราม่าผมเล่าความจริง ท่านต่างหาก ท่านอย่าบอกว่าดราม่าเพราะท่านไม่ได้อยู่ตรงนั้น ผมอยู่ตรงนั้น เรามายืนยันตรงนี้เลยก็ได้ว่าท่านไม่ได้อยู่ตรงนั้น จะมาบอกว่าดราม่าอย่างไรว่าท่านไม่ได้มีส่วนร่วมตรงนั้นเลย เลขานายกมาหาผมถึงกระทรวงมหาดไทย และบอกว่าต้องเป็นเช่นนี้เป็นไพ่ใบสุดท้าย ซึ่งวันนั้นก็คือวันที่ผมได้ฝากเลขาท่านนายกกับเรียนนายกว่า พรรคภูมิใจไทยขอถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาล หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาช่างบังเอิญเหมาะเจาะ ที่มีคลิปเสียงอังเคิลออกมาพอดี ก็ยิ่งทำให้การตัดสินใจถอนตัวของเรานั้น ทำให้เราคิดว่าถึงเวลาที่ต้องถอนตัวแล้ว ไม่ใช่ถอนตัวเฉพาะเขาเชิญออกจากรัฐบาลเพราะกระทรวงมหาดไทย แต่เมื่อมีเรื่องคลิปเสียงแล้วมันเป็นเรื่องของบ้านเมืองและเป็นสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยมองว่าเป็นสิ่งที่เกิดความเสียหาย และรัฐบาลขาดความชอบธรรมในการบริหารประเทศซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น ในฐานะที่เป็นรัฐบาลที่บริหารประเทศอยู่จึงเป็นสาเหตุในการถอนตัวของเราและไม่มีเหตุอื่นๆ เมื่อถอนตัวออกจากรัฐบาลแล้วมีเหตุการณ์อะไรที่พิสดารหรือไม่ ผมยืนยันว่าไม่มี เอาเท่านี้ก็พอหายห่วงนายกหนูได้แล้วมั้ง เสือน่ะมันชอบหลอกกินคนตาบอด แต่หนู กินเสือที่ชอบหลอกกินคนตาบอด จบนะ เปลวสีเงิน สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด